โอ้
งามไหม
ครับมาดูห่านอบภูเขา สุดยอด
ไม่ขูดให้มันออกดิดูดิก็ขูดให้มันออกดิขูดที่ไม่ไหม้อ่ะ ใช้ตาซักมากอเจ้าอ่ะ นู่นดิ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까 봐.
ใครอ่ะ คุณหมอ
하지 만 성 급한 나의 고백을 넌 거 절 할까 두려워
พอกูมาอีกแล้วอ่ะฮะ ไม่ถามว่าใครเอามาอบหรอกวะ
เดี๋ยวเขามา
서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나. 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이
แล้วมันจะไม่ถึง2 ทุ่มเราก็จะได้กิน
ไหน
เนี่ย
เฮ้ย
4 โมง 5 โมง 6 โมงนี่แหละ
นี่มันกี่โมง
4 โมงแล้ว
널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy.
오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니. I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy. Yeah. I'm going, going, going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면
สู้ได้แท้ตัวละเพราะว่า มันแท้วะถามมันสิออกละ โอ้ นี่ครับกอง ไก่โอ้ยห่านภูเขาไฟ โอ้สุดยอด บรรยากาศรอบข้าง กลาง สวนกล้วยและ ไร่มันสำปะหลัง วันนี้ดูพระอาทิตย์ลับฟ้าตรงนี้ครับ พระอาทิตย์ลับภูเขาบ่ได้ลืมไปโทษที่ครับ ก็สวัสดีครับนะผมวันนี้ เจอกับ ซุปเปอร์เรียวอีก ครั้งนะครับกับ คลิป พิเศษอีกคลิปหนึ่งนะครับผม อบฟางกลางแจ้งนะครับ วันนี้เราจะ ต้อนรับปีใหม่กัน ตรงนี้นะฮะอากาศอาจจะ ไม่หนาวสักเท่าไหร่
อันนี้มันอย่างแบบอีเลียว
ห่าน
อ่าน
ครับมาลองดูว่า จะเป็นยังไงห่านเผาฟาง
เมียนอะไรเมียนจีเออ
ก็ไหม้หมดเหรอวะเนี่ย โอ้ไหม้แน่ๆว่ะ
ไม่
แมันบอ ต้องถอยกลับบ้านเหรอ
ครับ
เอามือจับออกรถปี๊บน่ะกำลังเย็นๆ
เจ้ามาจับไหม
ลองแอดเอ
โอ้คนมีมีดทุกไปเลยคุณนะ กันกล้วยสอง
เอาใครกล้าจับเนี่ยเอาให้ลอยหนึ่ง
ให้500ก็ไม่เอา
โอ้อย่าพี่ตุ๊บอย่า มันไม่ร้อนดิล่ะ
ลองเบิ่ง
ร้อนดิ เอาสิรถเอาเนี่ยเอาไอ้นั่นเด็กไปตองเนี่ยมาจับเลย
เออใบตองเอาใบตอง
โอ้ยเมียคุณ อะไรเนาะ
ก็วันนี้เราจะ มีทั้ง นี่แล้วก็ พระอาทิตย์
เรียบไปได้
ลับฟ้าตรงนี้ครับ
ก็ดูเดือนหงาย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 
แอกว่าบ่ได้กิน
เย็นแล้วเย็นแล้ว โอ้โห
เอาไม่ออกว่ะ
มันดูดเลยดิ
เอาทัด เอาไม่ออกว่ะ เอาไม่ออกว่ะ มันติดป่ะ
ติดดิดินมันแห้งอ่ะ
บอกแล้วมันติดปี๊บป่ะ
ไม่ติดเพราะว่าไม่ติดติดคนอ่ะ
เดี๋ยวจะเพิ่งเขียวดีก่อนมันจะโดนห่าน เขียวดีเขาสมใหม่ ถ้ามันติดข้างนอกสมใหม่ เขียวรอบพอดีก่อนไม่มันให้มันโดน
โอ้ยเขาติดว่ะ
คุณโฟหาอะไรคุณโฟ
ปูไหนวะ
โฟอะไรโฟ ตะโกงไหม
โอ้ งามไหม
ครับมาดูห่านอบภูเขา สุดยอด
ไม่ขูดให้มันออกดิดูดิก็ขูดให้มันออกดิขูด นู่นดิ จะไปทำอะไร
โอ้
นู่นนู่นดูเลย
กรอบทิ้งกระดูกเลย
เอาเลย
ปีกใหม่หมดแล้วเนาะ
ลากอ่ะ
โอ้ครับนี่คือผลงานการอบฟางครับ
ห่าน ห่าน อบห่าน โอ้
โอ้มันขนาดเลยเหรอ
เอาว่าจะว่าหัวไม่สู้
ว่ากินดีจ้ะ มึงขับไปเลยกินหรอบ้างช่อง
ถ้าขอเขากล้องก็ ไม่
มันยังไม่มืดปล่อยไปนั่นแหละแล้วก็มาอีกมันแหละ
ใคร
ไก่
โอ้สงสัยเดี๋ยวบ่แล้วหมูขึ้นมาเนาะที่บ่แล่นไปซื้อหมูอีกซื้อดิบ่เนี่ย
โอ้บ่เน้นครับ
อยากไปบ้านมาตัวนึงไปมันปิ้งกันเลยนะ
บ่เน้นบ่เน้น
ฮะ
ไปในบ้านจับได้ไปเอามาไป
ปิ้งแล้วบ่ครับพี่พอ
บ่แล้วไฟลุกอยู่เนาะ
นั่นตัดไม้ไผ่ขีบปิ้งเลย
ปิ้งนี่ทำเก้าแล้ว
นั่นเดี๋ยวไม่ไผเอามาน่ะนะ เห็นบ่ล่ะ
มักแป้นเนี่ยเจ้าจาน
เรียบร้อย
มักเนี่ยก็ต้อง
กดอะไรดีเนาะ
อ่ะครับโอ้
ให้กิน
ห่านจำเป็นครับ
เนี่ยแหละคนพวกของทางหมด
เฮียชื่อนี้เฮียกันนี่ตัว
แอบเอาไว้
จะไม่กิน
เอามาติดไม่เปลี่ยนเอว อิน
ก็ไม่กินหลายหรอกครับ
เอเห็นบ่
กินอะไรกินพอหนึ่งนง
นงๆก็จะปลาร้านง
เอเอาไว้นี่
ห้ามตาย30,000เขาก็กินเลย
เอาไปดู
กินเร็วแถขนาด ตายตอนผมเอามาให้อยู่บ้านนี่บ่ทันตายเลยก็เลยสั่งให้เขาไป
ไอ้ไม่ได้มือเนี่ย
ลวกให้มื้อเช้าเนี่ย
ของพวกนี้ถ้ามัน
เอา
รวมแล้วมันจะไม่กินได้กินได้ใส่มันท้องเลย
เออมัน
โอ้อ่านคนอ่ะตายแป๊บเดียวก็มีกิน
บ่ได้กินทันลาบนี่บ่ไปได้กินแล้วเด้เนาะ มันไม่กินนี่เนาะ ยำยังจั่วๆดีเลยพี่แต่แซ่บแท้
กินแล้วคนตื่นใจอยากเนาะ ห้ามออกมาตั้งกวงแล้วเกิดไม่กินน้ำมันเลย มันพากินไปเลย
กินเป็นไทยหมูอย่างนั้นเหมือนนะ ตียำที่ชั่วเลยอยากขายเลยเนี่ยบอก
ไม่ใช่ว่ายังเนี่ยมันถึกชาววัว
กล้าขายมาซื้อ
สวัสดีครับ
เขาเป็นว่าโอ้ไอ้บาปทรมานสัตว์
ใช่ล่ะนี่ให้ผู้เฒ่า
ไอ้อีก
มีก็หลายคนอยู่แล้วมันมดดึกมันมดดึกแท้ๆเลย
เอานี่ไปเอาอัน
นี่ยังอ่ะ
เอาไป
ผู้เฒ่า
เอาไปทอดมาใหม่ๆนะ
อ๋อ
เออมีอีก
อ่ะ เรา
แซ่บแซ่บ
เอาอาหารปลาบ่สนะ
นี่เหรอกบ
มงมันเลย
ไม่ยากเลยคุณ
โอ้ มาดูนะครับเด้อพี่น้องฟังไปทุกผู้ทุกคนซุปเปอร์เรียวครับวันนี้มาตากบรรยากาศตากหมอกทุกกลางทงหน้า
น้ำแข็ง
เนาะ
เย็นแล้วล่ะ
ก็เลยมาทำ ย่างห่านพะนะ
เอาหัวมาโชว์
ก็เลยห่าน จากห่านสีขาวนะครับ <laughs> ดู โอ้สุดยอด แต่ว่าแซ่บอยู่เลยเนาะ เรื่องที่นึง สุดอำลำดี นะครับนี่คือการ อยู่แบบบ้านๆ
กินเด้อ
ก็เลยจากห่านขาวก็เลยกลายเป็นห่านไฟไหม้นะก็ต้อง ขอโทษที่เนื่องจาก การอบมันใช้อุณหภูมิ มากเกินไปหน่อย บ่เป็นหยังครับมีตามเกิดด้วยเก่าล่ะกับนี่ก็ได้
อันนี้พี่รู้ ฮัลโหล สวัสดีครับ
อันนั้นคือพี่ชายคนโตครับผอ.
ใครอยากอะไรบ้าง สั่งมาเลย
ออกหมดละมือน่ะ
เนี่ย
ครับ คอนเทนต์ทงหน้าอันนั้นบ้าวเก
ไม่ต้องมีเกียร์ข่อยจะมาหาไทย
ฟังนะครับเขาว่าบ้าวเกนะครับเด้อบ้าวเกถ้าเป็นผู้เฒ่าเกอีกอย่างหนึ่งเด้อ อันนี้บ้าวเกนะครับเกชา
ทุกวันไปต้องวันไปวันไป
บ่
โอ้นั่นแหละครับ ลุงจะแบบว่ามันติดใหม่แต่ เคียง
มันนั่นที่ไปย่างใกล้ขาย
เราเว้ามาแล้วสิเอา
โอ้ยอยากน้ำเทียนี่ก็
เอาไฟอีกท่านน่ะมันแค่สิ
ไม่เจ้า
ไม่ไม่
เออไปนั่งที่เฮ็ด
ย่างสุกบ่ยากดอก
นี่ก็วันแล้ว
ฮะครับผมจังว่ากันมันนี่ลูกก็คุยอยู่
นั่นนี่เขากินเล่นไปเรื่อย
ว่าอะไรก็แทะข้อหานกันเขาให้กินแต่นี่เป็นฝีมือการย่าง
ๆ
ไม่ดีก็
ดีสิ
มีโศกหลายเสือบด้วยเนี่ย
ห่านกับว่ามันห่านธรรมดาได้ครับห่านหมากัดปุ่นเอง
ถ้าไม่ได้กินจ้อย
บริษัทบริกินจ้อยอู้ถูกต้อง หมากัดตายเพราะว่ากากาห่านเขาเป็นสัตว์ใหญ่
เดี๋ยว ที่ใจมึงแม่เอามาฆ่าแม่
หมากัดไปแล้ว
หมากับมันหมาธรรมดาหมาวอ
หมาวอด้วยนะครับ
กินแล้วคนกินก็จะเป็นวอ
ถูกไหม
เห็นมีดบังตอไหม
ตรงไหนอาหารเยอะมันก็
แสดงว่าอยู่ที่บ้านนู้น
ไม่ต้องต่ออะไรวะ
มีดบังตอมีดหมูเลยอ่ะสับหมูโดยตรง
เอาเนี่ยมีดบางตอนเด้แก้วน้ำหมาเด้
ไหนเอานั่นไม่ใช่ไม่ผมถูกเอามาจากบ้าน
เอาเก็บไม่รู้หรือ
อืม
นี่นั่นแหละแก้วน้ำหมา
ฮะ
ตามมากินไป
กีตาร์เสียบรมีจักกีตาร์
นี่พอแล้ว
ไม่บ้าน
หางผู้ใดล่ะ
ลูกหลานเจ้าต้องเก้าศูนย์
อยู่ใส
ลุงเทลงในนี่ก็ได้ค่ะ
เอาเนี่ยนี่แก้วน้ำหมา
เออได้อยู่
แก้วน้ำหมา
หั่นเลยหั่นเลยสงสารหั่นเลย
บ่
ลุงทัดหั่นหนึ่ง
เจ้าละจะมาใส่มันพวกนี้
แต่อย่างกับเมียไปเนี่ยหมดที่
เนื้อครับ
ไม่
18แดด
สุกไหมครับ
สุก
ไม่สุกเอามานี่จะกินสดๆให้ดู
จะลงไป
เห็นเปล่า
ฮะ
เห็นเปล่าไฟอ่ะ
เห็นเห็นเห็นน้าสักกินหมูได้ไหม
เออเดี๋ยวกินเห็นเองไม่ต้องมายุ่งกันหรอก ก็ไม่เห็นเห็นหันมาให้
ฮะ
ว่า
อะไรเหรอ
ไม่เห็นไฟไหม หันมาอีกเปล่า
จนเรา แก่ชรา แต่เหตุไฉน ชาวนาไทยอับจนเรื่อยมา ลมฟ้า มาเชิญปัญหาชาตากรรม ถามพ่อแม่ ปู่ย่าตายายของเรา ลองกระซิบถามท่านเบาๆท่านโตด้วยข่าวมือใคร
ตอนเราเป็นเด็ก เราได้ดื่มน้ำนมมากมาย
นมจากเต้าเอามาจากไหน
เห็นเมียเมียเมีย
นมมีให้ผัวนมให้ลูก
ถึงรัฐสภาจากชาวนาไทย คุณนั่งห้องแอร์คุณคงสบาย
โคนสาบควายอย่างน้องน้ำตา
อ้างนโยบาย
ซื้อขายข้าวเปลือกประกันราคา
เกษตรกรเขานอนผวา รายได้ต่ำกว่า